มาลุ้นเมืองน้ำกันว่าสี่มีแต้มให้เบิบ่รูอสึกว่าสี่ได้ดำตอนกลางคืนน้ำเนาะเดี๋ยวสี่ให้เบิ่งบรรยากาศขอมๆเราอ้าวนี่โอ้หมว่อร้ายพี่น้องเฮ้ยพี่น้องพี่น้องเนาะอาปูหอาปลาจิ้มเบียร์ได้หน่อยนึ่งเนาะ มมาแหลกลงน้ำนี่มือนี้มือนี้แหละเทแท้นนี่อันตีมองหมือนการเอาอันนี้เนาะอ้อมแล้วก็เอาอันนี้สั่นเนาะนสี่ดอกมึงเนาะว่าสี่ในตัวปลาบวะกะนันทางนลำก้อนนลำก้อนเต็มเลยตี <c oughs> มองพี่น้องตีแล้วสองสามบาทแต่แบบโบได้ปลาเนี่กแมาตีอีกเนะาะบาทที่สามสาย้า่โบได้เนาะ ประมาณนี้พี่น้องนี่มีมักแสลงเลยจ้ะฟาดลงเนาะเอ้เข้ามาณนี้เนาะได้เนาะตัวหนึ่งเนาะพี่น้องยกได้เพื่อนนี่เจ็ดรูคนแล้วตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยบุกค่อยถึกเนาะพี่น้องเขาตีลายแล้วมันว่าถึกอะไรมันว่าถึกโอ้ถึกอีโอ้ถดีถดีดี ตัวใหญ่เนาะพี่น้องพอป้ง <c oughs> ถึงแลว้วโอ้สองตัวพ่นว่าโอ้ตัวที่สามอีกหนึ่งซองโอ้สามตัวพี่น้องเอ้ยอ้ยู่บนอีกตัวหนึ่งอยู่บนอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องอ๋อกลากลายกัากลายเห็นบอก лай. สองตัวเลี่ยนกันเลยสามตัวแต่ตัวใหญ่พี่น้องสำนีได้อยู่นี่ขัดคักขัดขัด โอ้ยมานเอ้แบบนี้สันนะโอ้พี่โลตี้แบบนี้เอาสันจูงสิได้แบบนี้นี่สองตัวพี่อลเอ้ยโอ้สองตัวเอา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  โอ้มาอะไรพี่น้องเอ้ยได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ตัวนั้นใหญ่เติบตัวนั้นตัวใหญ่เติบหมดตัวนั้นเนาะแกะหนักบนใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยประมาณสองขีดนี่แหละหรือว่าโอ้ประมาณสองขีดนี่แหละขีดปลายสองขีดนี่แหละนี่ได้สี่ห้าตัวเลยบาดนี้บาทเดียวเนาะ หาเบิ่งอีกเนาะทาลุ้นมวอน้ำกันอีกเราจะถึกบ่อเปนตื่นเนาะพี่น้องนี่นี่เนาะป็นตื่นเนาะเด็ดเด็ดเด็ดโอ้ถึกซ้อนกันอยู่คันสองตัวโอ้ม่วนเว้ยคันมันถึกแบบนี้คักแท้บอดี้สองตัวพี่น้องถือเล็กตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้มารอบนี้ฮอดอันเจ็ดแปดตัวคนเลยเดียวจากน้อยสีสลุกให้เบิ่งบาทเดียวได้ไปน้องออมอยู่นี่ออมอยู่นี่เนาะออมแล้วกาเอาสแลงคือเมื่อกี้อะละฝาดลงน้ำแล้วกากูเอาไปนี้ไอ้ทึกอีกเลยตัวหนึ่งเนาะสองสามตัวเลี้ยงกันเลยพี่ยงแต,ตง่ตัวใหญ่เนาะคันมีตัวใหญ่มันก็ทึกตัวใหญ่อันนี้มันมองอย่างนี้มันมองสามสั้นเนาะ ผลงานพี่น้องเอ้ยโู้ลยลายลายเติบพี่น้องหดสามรูคน,นเลยนี่แต่มันใสโบใหญ่เนาะนี่โอ้ปีงพอดี้แสบนี่บาทเดียวพี่น้องเอ้ยมองมานสัระบานี่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดตัวพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูนี่โอ้คักลายคักลายคักลายมาแล้วพี่น้อง เราใส่กับพี่น้องพียงเนาะโมลายดอกพี่น้นองใส่พูละประมาณแปดเก้าลังเพื่อมื่อื่นเนาะว่าจะมีหนูให้ได้ปิ้งบ่กนี่น้องเพีองเนะาะลังแรกเนาะใส่อ่ากล้วยเนาะกับโมลายดีเนาะหน้าเดียวมาเห็นบนอันสัตว์กินน,พนกพี่น้อเพียงเนาะเต้ยน้อมันกินแถวนี้เนาะ คือสิเป็นอันตัวเอ็นแหละเนาะนี่นี่น่าจะเป็นทางมันเนาะทางลงไปลุ่มไปเลยเนี่แก่งเกี้ยงลงไปเนาะอใส่กลับเลยเนาะพี่นอ้องบางทีถือหนูเนาะเบิ่งคือสิเมนต์อยู่นี่เป็นธรรมพี่นอ้องเลยใส่กลับแล้วเนาะพี่นอ้องโบราณพี่นอ้นองเนาะภูล่เก้าลางสามคนสร้างาไวลัง เหงือกปาบ้ได้เอามาเนาะที่จริงฮันเอามาต้องอันเอามากล้วยเนาะมากล้วยป่าตัวนั้นแหละบักกะลายเนาะน้วยสุกบักกะลายเนาะหอมเลยพี่น้องยังงี้น,งนี่บักกะลายจักเละดีหน่อยนึ่งเนาะกินได้เลยแต่ว่าบ้าให้กืนแกนเนาะหอมขนาดพี่น้องเละเนาะนมันสุกลายป่าอยู่ซนเหือกบักกะลายเนาะเมื่อกี้นี้ลงมองอยู่ฮันเท่าเดียวเนาะ ได้ปลาประมาณ11ตัวมีแต่ปลาหนิ่นเนาะพี่น้องประมาณโลปลายสองโลเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งเมล็ดเนาะว่าสีดำปลาสีได้บอร์และะ้วกันจากน้อยสีลงมองเติมอีกบาท2บาทเนาะเพื่อมีอันเปียกกลิ่นเมล็ดเนาะสุดที่สุดพี่น้องอเอ้ยเกี่ยมเบิ่งเด้อว่าสีมีโตบ่อคืดๆอ,อยู่นะเด้อพี่น้องเด้อรอบสองรอบสองพี่น้อง แน่นเห็นแล้วนะเมื่อกี้นี่จับตุ้มซับขึ้นมาเลย,ยแหกมาแล้วแหกมาแล้วตัวทอิตรปนินใส่ปิงตัวที่สองโอ้ยอิคโยอีกตัวที่สามโอ้ตัวที่สาม,ต,สามติดกันเลยพี่น้องเอ้ยป้าป้า เด้ออู้ยูอิยงยูอิ๊งยูอิ๊งเบื้องนั้นโตซีซีเลยนั่น <c oughs> มาเลยพี่น้องโอ้ยหลบซอกนี้ยามแป๊บเดียวได้ซี่โตเลยหลบทำอิดได้อันสิบเอ็ดตัวหลบนี้ยามไั่เดียวละได้ซี่โตแล้วเนาะเดี๋ยวเบิ่งหลบนี้ซีฮอตโบสิบสตัวมองตีเนาะแต่ว่าโบได้ถ่ายให้เบิ่งตอนตีเมื่อกี้นี่คือการทะเลใส่ไปพูน แล้วก็ตีตีฝ well uh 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 ั่งน uh uh ี uh uh, ้ได้ฝั่งนั่นได้เนาะป่ามันซีแลนส่วนมาทางนี้เนาะพี่น้องทะเบีงนเดกันอีกมาอีกแล้วเนาะตัวที่ห้าพี่น้องขึ้นมาเลยโอ้โบแมนว่าปนินป้ากล้าปะตัวไหนโอ้ยโยกบังคับโยกบังคับโยกบังคัา ปลาปาดึกดีพี <S <S ่น no ้องปลามวนเลยพี่น้องวานนี้สีโตเล่นกันอู้ตายคัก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 เดียวเดียวเดียวจากน้อยสีให้เบิ่งตอนตอนอันแกะแล้วเนาะหัวตอนนี้นี่แม่สามตัวเลยนกันเลยอยู่แถวนั้นอู้คูตพี่น้องเลยมองตีเนาะอันนี้น้องมองใส่อันกลัวอยู่อันพื้นหุนเนาะ ปล่อยจมเลยที่สี่ที่ห้าจากจากโตที่เท่าใดซามโตเลียนกันเลยอยู่ฮันตายอยู่ใกล้ขุบ่อบเหีบอะเอาสู่มาใกล้บุงนี่เนาะโอ้แถวนี้บ่ทึกมันไดยเนาะเด็ดเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องนานอู้ซโตเลียนกันพี่น้องคุณดาส้อมโตเลียนกัน เดี๋ยวสิเบรกให้เขาก่อน <c oughs> ใส่บอลใหญ่หลายเนาะโอ้อยากเห็นใส่โลกลยคับโเห็นเนาะโอ้บอลบอลแบบนี้โบรรถึกพี่น้องเลยคุณน้องท้าเบิ่งกบอลอันแต่อันโซนนี้อัดไปฝากนานอะไรมันมักถึกแบบนั้นเนาะมื้อนี้วันที่เจ็ดเนาะพี่น้องมื้ออื่นวันที่แปดเนาะพอได้ปลาเมื่อปีกินมื้ออื่นเนาะแปดเดือนสาม เดะตัวนึงอีกแหละโอ้มีเปอร์เซ็นต์หลุด oh. ได้เป็นแบบนั้นคุณ oh, oh. อ่ะสองตัวเรียนกันโอ้ค oh, ักคักคักคักเห็นบอกแบบนี้เวลาเาตัดแบบนี้นี่มันชิ้ทึกดีเนาะนะเบื่บอเห็นเน,นาะปิดบังมองอย่ามันพี่น้องเอ้ยโอ้บาตที่สองพี่น้องเอ้ยลายเพิ่มเนาะเดี๋ยวเบื้องก่อน เสาสองเสาสี่เสาหกโอ้เสาหกตัวพี่น้องเค้ยรอบสองได้เสาหกตัวเมื่อกี้ได้สิบเอ็ดตัวโอ้คักหลายคักหลายคักหลายตัวนี้ใหญ่เนาะนี่เน้อสามสี่ขีดหมดแล้วนี่โอ้คักเลยพี่น้องมาอะยเน้อว้าตื่นเต้นเว้ยบาทเดียวได้เสากระตูเป็นตัเมืองอะไรด้หนิตีสามบาทกับเมืองเราได้หนิ แปลงพี่น้องปีสามรอบนี่รอบสามนั่นโอ้ประดุกปักมือสมปาะนินปักมือสมเนายเรียนกันเลยคิดว่าสิบดทึกแลว้วเมื่อกี้นี่เรียนกันสองสามตัวรอบนี้คือสีบอลายนะเพราะว่าใไซไปฮอดอีทึกน้อยเดียวเนาะเดี๋ยวสให้เบิ่งบรรยากาศเนาะโอ้อันนี้ตีมองเนาะเบิ่ง,ง,อ,งอีทึกอีก นี่บัวน,นี่ได้พี่น้องได้ปลานะนี่บรรยากาศนี่โอ้งามพี่น้องเอ้ยนี่เนาะนี่โอ้เลียนกันเลยสองตัวโอ้ยหันอีกตัวหนึ่งอยู่น้ำพนสามตัวแหละสี่ตัวแหละดีดีด,ดีมาเลยตัวหนึ่งอนะ่ะ มาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองโมเมนตัวที่สองอะไรเมื่อกี้แกสามสี่ตัวเลยตัวที่ห้าอะไรเสียงนกห้องไก่สีคำอะไรพี่น้อยมาใส่มอง ป่าว้เลยเนาะมีมองกันมองปิวเลยเนาะนมองขาดเดแล้วมองเก่าขึ้นแล้วเนาะมาใส่ป่าไว้เนาะอื่นยามมึงเธอถือปลาบูเนาะบรรยากาศยามแรงนกอะไรท่าอันนี้นกลายขนาดไหนห้องจนเจ็บหูเลยนี่นอโอ้มืดเลยพี่น้อง สองคนนั้นยังไปเลาะอ่าตีมอเนาะนี่เนาะดัไฟอ่าปิงปลานี่เนาะปลาที่จะปงเนาะมีแต่ตัวเอาใหญ่เนาะนี่ิ2 3คิน่ห5 6 7ตัวโอ้จะคองว่าสิปงยงเนาะเขาว่าปงนั่นห3คนเนาะสิกินจังเดสิบด6 7ตัวพุนเนาะเดี๋ยวทาขิข้าแลนากันเดี๋ยวสิปงท่าเจ้าก่อน ปีงทรงเครื่องพี่น้องเต็มเต็มพวกเพชรอันผักเทียมมีอันหัวซิคอกซีไข่หอมบัวเนาะอู้หอยาเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานจกนะมาเนาะ <c oughs> ปานินเนหกเจ็ดแปดตัวโอ้ปีกแปดตัวมนได้ในสองตัวอันนี้สามล้วก็อันนี้สามตัวสลังเขียวบึกหอแล้วก็ ปลาน้อยอีกสองตัวหลายตัวเติบซ้ำสกินเนาะพี่น้องเอ้ยไก่้ิสุกแล้วองสุดท้ายพี่น้องเอกก้ยอู้บักกะครับนี่เนาะจะมากินปิ้งปลาดำกันกับแจ้วเนาะเสียทีบุมมีผักเนาะมีแต่น้อยเดียวนี่อันนี้เนี่ยโบราณสุกซ้ำเหลอีกปีงหนึ่งโบรันสุกพี่น้องกำลังแหละ้เครื่องเสียงนั่นก็ดังดีขนาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องสวัสดนีน้ำกันนี่เ yeah, ขาเย็นได้นึ่งแต้มเรารอบกลางคืนโอ้บบคอยเห็นเนาพีน่น้องนนางได้กลางคืนกระถึกเนาะนี่ได้โต๊ะนึงแล้วพีน่น้องคือสิได้ถ่ายให้เบ่งตอนมืออื่น่นแหละเพราะว่ามันค่อนข้างยากในการคืน เดีย๋ยวอมาอื่นสีสรุปให้เบิ่งผลงานทางเบิร์ตว่าสีได้จักโตเนาะน,<ป>นี่นี่เนาะผลงานพี่น้องเยตอนคำเนาะได้หลายเติมเนาะ,นะนนมะีตัวใหญ่ๆเนาะนี่กระตองนี่เติมเนาะตัวใหญ่เมื่อกี้แค่นลุดเนาะนี่ตัวนี้อ้ห้าขีดแล้ยละนี่

นี่โอ้กระจรกระจนไปแล้วนี่เนาะสองลางสองเต้มถือกระจรหลังนี่โอ้ฝากฝากฝากที่นาะน้องจะน้องจะมาเอามันถืออีกพี่เนาะไอหลังนี่ถือกระจนโอ้หมดหมดต่อมันนี่เนาะใส่ตีนปลาที่นี่ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ โอ้หมดบอกอะไรไปหน่อยห้องโมงยังได้ใต้โครมอยู่แล้งโอ้ตอนนี้ก็อีกลางนี่ถึงหนูน้อยหน่อยไปแล้งโอ้ยมากระขักหนอนหน่อยหนูน้อยสัมโอ้หลังนี้ก็ถึกพี่น้องวหนูน้อยพี่น้อง ลูกรู้ไว้เนานะอู้หน่อยพูด <c oughs> มิเตนูน่อยเลยสามล่างอยู่นี่สามตัวอ้ตายนี่นะสรุปผลงา,านพี่น้องกับเก้าล่างนี่เนาะซุมนี้กับโบเห็นเนาะถืงอหกตัวเลยพี่น้องกันนับแต้มเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่เงือสามรางบุถึกโอ้คือประมาณอยู่คือว่าได้กินแหละพี่น้องกับปลายหลเดเอามาหาปลาเนาะก็เลยเอากลับมานําเพื่อสิได้โตเนาะสิได้โตมาปิ้งกินจั่างน้อยทันดอกทันวันดุเนาะได้อิลีเนาะซองแต้มกระจอนเนาะโอ้ขักอลไรพี่น้องนี่มีแต่โตใส่ใหญ่ๆงไซงามเนาะนี่เนาะถืออะไเมื่อวานอะไรพี่น้องในนู งูน้อยเนาะนก็นยามันเนาะพี่น้องอได้ใส่ละได้ถือละโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปลุนเบิ่งนำ้ำใครเจ้าสองคนว่าขครเจ้าสิได้ผูอไรจากโตนเนาะอีกกับซองลางพี่น้องผูและซองลางอย่างนี้ก็ได้ถือเลยพี่น้องนอี่ใส่ยูเทิร์นอ้ดีหมดพี่เนาะ คักเลยคักเลยของคู่กันพี่น้องกล้วยอันนี้กับตุกขจรเนาะเดี๋ยวยัองอีกหลางหนึ่งไปเบิ่งก่อนเด็กระชดตัวหนึ่งเมื่อกี้เนาะใส่สอง,ลงหลังฮอน้าพันธ์โมมานพันวะนีเ่เด็กปนินเนาะเพิ่นมันสากขาปนินพันธ์สิให้เบิ่งปนินกับปาก,ก้ามันต่างกันเดี๋ยนาะพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่อยู่พี่น้องอันนี้ปาก้าเนาะพี่น้องโอ้ใหญ่เลย สเสบได้ประกางอันนี้ปนินมันคล้ายๆกันคล้ายกันมองได้เนาะปล่อยทานขึ้นไปยามกลับนอนบ่สองคนเ <c oughs> นี่ยวมารุ่นพาทำกันว่าสองคนอันที่ได้บ่ถ้าคนมักธรรมศาสตร์เนี่ยโอ้ยสีลงมักแถวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่มีแต่ปลาหินง,งามๆเนาะมีแต่อันกกไม้ใ่ๆงามๆเมมขียวๆๆเขียวเนาะนี่กันมาใส่มองสื่อที่ถือแค่นี่เนาะ เอาถือเราไปจักคุณนะถือซีถืออะไรเห็นคุณใส่ล้างเดียวอยู่นี่อู้ปลาบอลอู้ปลาบอลคุณสามสี่บาทคนละสูตรพี่น้องเองสูตรพี่น้องทะเบงทะเบงทะเบงโอ้ได้แหละจอนว่า หยกเบิรงฮะโซเบิรงหันโอ้หนูผุกอุ้สันเก็ <c oughs> บแนมบโเห็นดำเนาะเดี๋ยวถ่าอีกผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเพิ่นว่าใส่รางหนึ่งได้ตัวหนึ่งผู้นั้นอันสองรางได้สองตัวตัวหนูกับกระจอนเนาะโอ้ถทือกดีไว้ผู้ตัวนี้เห็นบอกโอ้สองรางสองตัวอันนั้นอัน หลังหนึ่งตัวหนึ่งเนาะมาลุ้นเพนื่อนำกันอีกเนาะรากากสีได้กลับเลยแหละสี่ลุ้นให้เห็นตัวแรกของหลังหลังสุดท้ายก่อนเนาะเอาคือว่าบทถึกเนาะบรรยากาศนี่นาภาตินาภาเนาะโอ้ถึกอปีพูดเนาะตัวหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว ถือประสูตรพ่อเนาะโอ้ถือประสูตรโอ้ถืปอถปรนินสองโตเลยเรียนกันโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพามาสรุปผลงานตอนชิเมียวพอนะสรุปผลงานพี่น้องไอ้นนเนาะเต็มทางนึงเนาะอีกน้อยหนึ่งชิเต็มก็ถือว่าเต็มหมดแหละบูมี่บอลใส่ล้วใส่ล้วบได้เนาะยามปามเนาเนาะตัวนี้ทางนึงเนาะแล้วการนี้ทุ่งย่างอีกทุ่งย่างนี่ก็ โอ้ลายเติมเนาะกระเต็มเลยเนาะพี่น้องปลาบูเนาะตุบใหญ่นี่โอ้ใหญ่เลยปาบูนี่ปลาหางแดงนี่เนาะนี่เนาะปลาหางแดงปลาหางแดงตุบใหญ่ปลานิลปลาลาดพี่น้องนี่ตัวหนึ่งโอ้มีปลาดุกอีกตัวหนึ่งแต่โบเห็นแล้วมันแปลงอะไรจะแปลงอะไรปลาดุกตัวหนึ่งเนาะทึ่งมอง จะได้เมื่อ,อไรพี่น้องอำลาพี่น้องโดยภาพบรรยากาศป่าประหลาดย,ยังไงเนาะหนึ่งห้องเหือกประมาณเต็มทุงย่างหนึ่งอะไรกันแต่กันนี้ทุงหนึ่งเนาะอะไรตัวูตัวจอนแม่เนี่ยแต่กันนี้ทังหนึ่งกระจน,นีนสามซีโตนั่นแหละไว้ในทุงพุน่นยามัาละบ่บ่ให้เบิ่งมันซะไล่ไลยโยพี่น้องมานอยู่ฝากพี่น้องกดติดตามไปเด้อมองซิ่งมองซิ่งเนาะ มองตีเขาเอินมองซิ่งหรือว่ามองตีเหระต,ต,ตีตอนกลางคืนตีตอนกลางเวนได้เนาะ <Okay. S 1> สะอนปลาเนาะได้ลายอยู่แต่ว,ว่าสิตีเติมอีกจากบาทสองบาทกับบริตีเนาะกี่ข้านละเมื่อยละพอละปลาบุมีบอลบุมีบอลใส่แล้วบ่นี้โ okay, อเคเนาะพี่น้องเนาะ